จังหวัดไหนจะเป็นเจ้าภาพก็รีบติดต่อมาได้นะครับเราก็ยินดีนะครับพัฒนา ศักยภาพของนักกีฬาแต่เราก็ยังคงวัตถุประสงค์เดิมนะครับใกล้เคียงกันครับจากชายหาดก็กลับมาสู่รายการในร่มเราจะจัดไปพร้อมกันนะครับก็คือ Princess Cup ซึ่งพร้อมกันด้วยนะครับทั้งสองรายการ ซึ่งในรายละเอียดเดี๋ยว พี่ติ๋งพร้อมยิ่ง ในส่วนของ สมาคมกีฬาจังหวัดนครปฐมนะครับที่ได้ร่วมรับเป็นเจ้าภาพนอกเหนือจากการจัดการแข่งขัน ในถ้าย้อนหลังกลับไปเนี่ย พวกเราก็ทราบดีครับกีฬาวอลเลย์บอลเรายังไม่เป็นซึ่งก็ได้รับพระมหากรุณาธิคุณนะครับ พระราชวี พี่น้องสื่อมวลชนท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับเป็น เรื่องที่น่ายินดีนะครับต้องขอบคุณท่าน ที่นครศรีธรรมราชซึ่งก็ถือว่าเราประสบความสำเร็จเพราะว่า ทาง พวกเราท่านกรรมการบริหารสภาราชกุมารีซึ่งก็นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับ นักกีฬา ที่เด่นๆนะครับส่วนใหญ่ก็เป็นนักกีฬาในเลขแรกนะครับเป็นทีมตัวแทน ความจริงรายการนี้เรากำหนดไว้ตอนแรกเลือกก็เลยเอา แชมป์ที่ได้ในเลขแรกนี่นะครับเป็นตัวแทน ทีมในโลกหญิงนะครับก็ร่วมการแข่งขันภาระของทางสมาคมต้องช่วยดูแลทีมให้ให้หนักขึ้นการพัฒนาไทยแลนด์ลีกนะครับหรือวอลเลย์บอลอาชีพได้พัฒนามา
กีฬาใหญ่ๆอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นที่พักสนามแข่งขันตลอดจนสนาม
ในประเทศจนมาถึงระดับทวีปนะครับ จนมาถึงระดับโลกใน
ภาคนี้หรือในเอเชียบางบางบางประเทศที่กำลังพัฒนา
ซูริกนะครับ สหพันธรัฐสวิตเซอร์แลนด์ในวันที่ สิบเอ็ด นะครับ ในวันที่เจ็ดถึงวันที่
รบกวนนิดนึงนะครับมีกล้องข้างหลังอยู่นะครับ กล้องหลังเชิญนะครับยื่นมือออกมาครับทุกทุกท่านครับกดไลค์นะครับให้กับพี่ๆน้องๆสื่อมวลชนแล้วก็รูปนี้จะประชาสัมพันธ์ไปทั่วประเทศนะครับ